สวัสดีจ้าเพื่อนๆสวัสดีวันนี้ป้าอ้อยก็มาพบกับเพื่อนๆอีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้ป้าอ้อยจะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการทำบอนซี่เนาะทำบอนซี่แบบที่ปาดจอมแล้วก็บอนซี่แบบที่เราผ่าชิ้น ป้าอ้อยจะมาเปรียบเทียบให้เห็นๆเลย ความแตกต่างอันนี้ก็คือพญาพันวังที่ป้าอ้อยให้เพื่อนๆดูเมื่อวานคลิปเมื่อวานนั่นแหละอันนี้คือหัวป้าอ้อยแงะออกแล้วนี่นะจ๊ะแงะออกมาแล้วคือทำให้มันสำเร็จไปเลยมันจะได้ไวๆไงคลิปจะได้ไม่ยาว ป้าอ้อยจะเปรียบเทียบอันนี้คือบอนชิ้นผ้าอันนี้มีนามว่าหนุมานคุกฝุ่นเพื่อนๆแข็งแรงดีนะจ๊ะใช่ไหมให้รากเดินดีไหมอันนี้ก็รากเดินดีแต่ให้เปรียบเทียบลำต้น ระหว่างเนี่ยผ้าชิ้น นี่อันนี้ผ้าชิ้นอันนี้ปาดจอมเพื่อนๆนี่ให้ป่ะจ๊ะ มันจะต่างกันที่ลำต้นเพื่อนๆต่างกันที่ลำต้นลำต้นใหญ่กว่ายังไงที่ปาดจอมลำต้นก็ใหญ่กว่าที่ผ้าชิ้นต้นจะเล็กกว่าอันนี้ป้าอ้อยปลูกมาอย่างนี้ของป้าอ้อยยังไอ้นี่นะจ๊ะลำต้นใหญ่นะเพื่อนที่เข้าปลูกที่ว่าเพาะในกล้องอย่างนั้นนะออกมาเป็นต้นเข้มเลยนะเข้มอย่างว่าไอ้นี้เป็นเส้นได้เลยนะจ๊ะที่เขาปลูกอ่ะ อันนี้คือไอ้นี้นะป้าอ้อยไม่ได้ว่าแค่เล่าเปรียบเทียบให้ฟังแต่ป้าอ้อยอ่ะไม่ว่าจะผ้าชิ้นหรือปาดจอมมีค่าเท่ากันเพราะป้าอ้อยผ้าชิ้นใหญ่เพื่อนๆหัวหนึ่งก็ได้อยู่10 ชิ้น8 ชิ้น6 ชิ้นแค่นั้นแหละอันนี้ก็เนี่ยหัวหนึ่งนี่ก็ได้3นี่แล้วก็ยังมีนอเนี่ยเห็นป่ะเพื่อนๆยังเลือดนอนี่อีกเห็นป่ะนะมีนอมีเคี้ยวอีกนี่ฟังต่อนะจ๊ะฟังต่อเดี๋ยวเขาขึ้นอีกนะจ๊ะ เอาละพอได้แบบนี้นะจ๊ะเพื่อนๆเพื่อนๆก็มาปลูกได้เลยปลูกก็อยู่ในดิน ดินก็คือสูตรดินก็คือดินป้าอ้อยก็คือนั่นแหละดิน1 ส่วนใบก้ามปู2 ส่วนเพื่อนๆเนี่ย ปลูกพญาพันวัง พันวังอันนี้ที่เราปาดจอมเพื่อนๆไม่ต้องใช้กระถางไอ้นี้นะไม่ต้องใช้กระถางซี่ ข้ามมาที่กระถาง5 นิ้วได้เลยนะจ๊ะนี่ วันนี้ป้าอ้อยไม่ได้ทาปูนแดงค่ะนะเพื่อนๆเพราะปูนแดงป้าอ้อยไม่มีไม่รู้ไปซื้อตรงไหนอะที่เนี้ย ก็เลยไม่ได้ทาปูนแดง ถามว่าเป็นไรไหมไม่เป็นอะไรเมื่อน้ำตาทศกัณฐ์ยังไม่เป็นเลยเนาะนี่พอได้แบบนี้เพื่อนๆก็วางให้ประจักษ์ เนี่ยเลี้ยงไว้แบบนี้แหละเดี๋ยวเข้าก็โต แล้วใบก้ามปูป้าอ้อยผ่านการหมักมาแล้วซึ่งจะยังไม่เปื่อยแต่หมักแล้วนะจ๊ะมันถามว่าร้อนไหมมันก็ไม่ได้ร้อนเท่าไหร่แล้วแหละเพราะว่ามันไอ้นี่แหละป้าอ้อยวางแบบแพร่ๆไว้อะไรอย่างเงี้ย ก็ใช้ได้เพราะว่ามันจำเป็นเพราะว่าป้าอ้อยเอามาปลูกแล้วก็ไม่เป็นอะไรนั่นนะพวกเหงากวนอูอะไรนะป้าอ้อยก็ใช้นี่แหละ หมักได้15 วันวันนั้นวันนี้ก็น่าจะ20แหละเพราะมันผ่านมาหลายวันแล้วเนาะ เนี่ยเพื่อนๆยังไงต้องให้ผ่านการหมักจ้ะ ถ้าปลูกเฉยๆพืชไม่โตบอนไม่โตถ้าเกิดเพื่อนๆได้มาสดๆแล้วไม่หมักไม่โตยังไงต้องผ่านกระบวนการสัก15 วันก็ยังดีเพื่อนๆใบก้ามปู ถ้าบอกกิ่งก้านแบบนี้โอ้โหป้าอ้อยสกปรกไม่เอาออกไหมเอาออกมาเหมือนกันกิ่งใหญ่ๆแต่กิ่งเล็กๆเนี่ยอย่างเงี้ยป้าอ้อยไม่เอาออกหรอกเพราะเดี๋ยวเข้าก็เปื่อยและอย่างหนึ่งมันช่วยทำให้ดินไม่แน่นนะเพื่อนๆป้าอ้อยคิดเองดินมันอาจจะร่วมๆโยงๆใช่ป่ะมันก็จะเป็นแบบอากาศหายใจอะไรอย่างเงี้ยเพื่อถ้าดินไม่แน่นอะรากเขาก็จะเดินดีป้าอ้อยคิดแบบนั้นเนาะเพื่อแบบอะไรนะออกซิเจน นั่นแหละตามแต่ <laughs> เขาก็จะได้เข้า มาได้แบบง่ายๆอะไรอย่างเงี้ย เรียกไม่ค่อยถูกหรอกศัพท์วิชาการแต่คิดเอาเองว่ามันจะต้องเป็นแบบนั้น ส่วนกระถาง4 นิ้วเนี่ยก็ใส่นี้รองก้นไปนิดนึง ป้ายคือสิ่งสำคัญเพื่อนๆห้าม นี่เฮปจะเนี่ยรากเดินดีเพื่อนๆก็ใส่อย่างนี้การเปลี่ยนกระถางบอนซี่ทำแค่นี้และเนี่ย อันไหนที่ใบห้อยลงไม่ต้องเสียดายดึงทิ้งอันนี้มันลูกมันนะจ๊ะที่อยู่โคนนี่คือลูกมันนะ มันไม่ใช่ว่าลูกมันหรอกเพราะว่าชิ้นมันมีเขี้ยวตายเยอะมันก็เลยมีนอเยอะแล้วป้าอ้อยก็พาชิ้นใหญ่ไงป้าอ้อยไม่มีการแงะตานอเน่ออะไรออกมาแล้ว ปลูกเลยชิ้นมันอยู่แค่ไหนก็ผ้าไปแค่นั้นแหละไม่มีการแงะมันจะอยู่ด้วยกันให้มันอยู่ด้วยกันนี่ทีมว่ะป้ายชื่อเนี่ยให้ป้าจ๋าเพื่อนๆแล้วเดี๋ยวเราก็ไปใส่ตู้อบแช่น้ำไว้1 คืนให้ชุ่มให้ช่ำแล้วเราก็ไปใส่ตู้อบนี่ให้ป้าจ๋า อันนี้คือมีนามว่านิลนนท์ นิลนนท์ก็เป็นบอนเก้ายุตับรามเกียรติ์ดูรากเพื่อนๆเห็นรากไหมจ๊ะนี่ เห็นปะจ๊ะใส่ วิธีง่ายๆทำแค่นี้เองเพื่อนๆจ้ารอดตายทุกต้น บอนซี่ก็โตแข็งแรงบางคนถามป้าอ้อยเลี้ยงแบบไหนโอ้โหบอนสวยจังบอนโต ไม่ได้เลี้ยงแบบไหนหรอกเลี้ยงเหมือนกันเนี่ยบอกแล้วใบเบี้ยใบนั้นอะถ้าไม่นั้นไม่ต้องไปเสียดายดึงทิ้ง เดี๋ยวเขาก็จะได้สร้างใบใหม่นี่ให้ป้าจะเสร็จอันนี้ปลูกเอียงไปหน่อยนี่นะจ๊ะ นิลนนท์ ต่อไป อีกต้นหนึ่ง นี่ อันนี้ก็มีหนามว่ามาห้ายมยักษ์เนี่ยถ้าอย่างเงี้ยเอาทิ้งเพื่อนๆยังไม่ทันเปื่อย นี่ อันนี้ยมยักษ์ นี่แหละแค่นี้เองวิธีการทำง่ายๆหลักการให้ประจักษ์นี่อุ๊ยดินเยอะไปเอาออก นี่ จะดินแบบไหนบอนซี่เขาก็ยู่ดีขึ้นดีเพื่อนๆจ้าไม่ต้องเป็นกังวล นี่ แต่บอกอย่างเดียวว่าใบก้ามปูมากสักนิดนึง แค่นี้ ก็เสร็จ สำหรับวิธีการ ปลูกบอนซี่ไม่ว่าจะแบบผ้าชิ้นหรือผ้าจอม เพื่อนๆนี่เฮบะจะอันนี้คือผู้เฒ่าเฝ้าเรือน นี่เพื่อนก็ใส่เขาลงไปแบบนี้ เดี๋ยวเขาก็โตขึ้นมาสวย ใส่ตู้อบไว้สัก1 เดือน นี่แหละจ้ะ แค่นี้เองเห็นไหมเรียบร้อยโรงเรียนจีนเท่านี้ก็เสร็จ ต่อไปอ้าวป้าอ้อยอยากได้บอนฟอร์มกอฟอร์มกอนี่ไงผ้าออกมาแล้วอันนี้จะว่าเป็นพระพันวาซ่าจะไม่ใช่ซะแล้วนะ เพื่อนอันนี้ห้วยใหญ่มากเลยอะไรก็ไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวเอาไว้ให้มันขึ้นอีกทีนึงนี่เพื่อนๆวิธีจะเปลี่ยนเพื่อนๆก็แบบนี้ ใส่กระถาง8 นิ้วจาก6 นิ้ว อันนี้จะทำเป็นบอนฟอร์มกอใหญ่แหละเพื่อนๆอันนี้เราจะทำแบบว่าฟอร์มกอเราจะไม่รื้อเข้าใช่ไหม เราก็ใส่กระถางใหญ่ไงจ๊ะ8 นิ้ว ใส่8 นิ้วเลย ไม่ยากแค่เนี้ย เนี่ยเพื่อนๆก็เอาอันเนี้ยลงไปเนี่ยเดี๋ยวเขาจะมีนอมีอะไรมาอีกเพราะเมื่อกี้น่ะกระถางเมื่อกี้มันคับแล้ว เดี๋ยวป้าอ้อยจะ พามาอัปเดตไม่ต้องห่วงเพื่อนๆก็ใส่ เห็นปะจ๊ะเนี่ยนอเขาขึ้นเยอะมากเลยนะข้างๆ ไม่ใช่พระพันวาซ่าอะไรเนี่ยอะไรก็ไม่รู้ ไอ้นี่สละมั้ง เดี๋ยวก่อน มันไม่ป้ายหรือไง พญาจักรีป้าอ้อยหรือว่าไอเนี้ยแหละ เกษตรศาสตร์อะไรของป้าอ้อยเนี่ย เจ้าพญาเกษตรศาสตร์เดี๋ยวรอให้เข้าขึ้นนั้นดีๆก็เนี่ยเสร็จเพื่อนๆอันนี้คือวิธีการทำบอนฟอร์มกอสำหรับบอนที่ปาดจอมพอเสร็จเราก็เปลี่ยนกระถางแบบนี้แค่นี้เอง แค่นี้เลยจ้ะเพื่อนๆหลักการทำบอนซี่ทำแบบง่ายๆอย่าไปทำอะไรให้มันยุ่งยากเพื่อนๆทำแค่นี้แค่นี้เราก็จะมีบอนซี่อู้เยอะแยะเต็มสวนเต็มไร่ของเรานี่แหละเพื่อนๆทำไปเถอะใครที่มีพื้นที่เยอะๆก็ สามารถได้แช่น้ำไว้ ก็ไปใส่ตู้อบไว้สักครึ่งเดือนหรือ1 เดือนก็ตามแต่เพื่อนๆจะต้องการนะจ๊ะ เดี๋ยวค่อยยกก่อน วาง โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอันนี้เดี๋ยวข้อวางข้างหน้าพื้นที่คับไปหมดเลย คือ แพ็คของ <laughs> ของเต็ม มา ต่อไปเราจะมาค่ายบอนซี่กันนะจ๊ะเดี๋ยวเราจะมาเริ่ม ค่ายบอนซี่กันพรุ่งนี้ป้าอ้อยวันนี้ก็ไม่ถึงวันนี้แหละคลิปออกวันนี้เดี๋ยวป้าอ้อยก็ส่งบอนซี่ให้เพื่อนๆเหมือนเดิมเลยจ้ะแพ็ครับรองตามคิว ต้นที่หนึ่ง มีหนามว่าเล้าปี้เพื่อนๆเล้าปี้มีลูกแล้วเล้าปี้เป็นบอนใบยาวนะจ๊ะทรงเนี่ยครอบใบผิวเคี้ยวๆแบบนี้เล้าปี้150 บาทพร้อมลูกเพื่อนๆ150 บาทพร้อมลูก อยู่ตับจีนนะจ๊ะเล้าปี้ เดี๋ยวก่อนปากกาดันไม่ติดอีกเอ้า ลืมซื้อปากกาวันนี้เดิน คิดอยู่ว่าจะซื้ออะไร150 บาทจ้ะเพื่อนๆพร้อมลูกเห็นลูกปะ นี่ไม่จกตาเล้าปี้ ต่อไปต้นนี้ บอนเคยแลเพื่อนๆถามว่าสวยไหมก็สวย เขามีเจนหนึ่งเจนสองนะเดี๋ยวแหกใบให้ดีก็ทำไมห่อเขาไม่รู้มันไม่ได้ไอ้นี่นะเพื่อนๆมันฮุบอยู่ข้างใน อันนี้หมายถึงเกาะเกต เกาะเกตยังไงป้าอ้อยก็ว่ายังสวยให้ประจ๋าเพื่อนๆเกาะเกตนี่ต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่160 บาท เกาะเกต160 บาท มันเป็นไซส์แม่พันธุ์นะจ๊ะ ไม่ต้องส่งไส้160เกาะเกตนี่ ใครยังไม่มีเอาไปสะสม ต่อไป ต้นนี้มีนามว่ามนเทียนทองเพื่อนๆมนเทียนทองนี่โอ้โหสวยๆแจ่มๆแบบนี้เลยนะจ๊ะมนเทียนทองป้าอ้อยไม่ใช่นางมนโทพูดไปเลยพูด นี่จะนางมนโทเพื่อนๆใบไม่ได้เหี่ยวนะทรงใบก็เป็นแบบนี้เองนะจ๊ะนางมนโทกระทั่ง6 นิ้วต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่170 บาทนางมนโท170เพื่อนๆใครยังไม่มีเอาไปสะสมได้เลยนะจ๊ะนางมนโทอยู่ตับรามเกียรติ์เป็นบอนเก้าเนาะเพื่อนๆเนาะ ต่อไป ต้นนี้ก็คือกันห้าชาลี เพื่อนๆกันห้าชาลีก็เป็นบอนเก้านั่นแหละอยู่ตับนั่นแหละจุลพลมหาพลกันห้าชาลีนางมัตซีชูชกอะไรนะครบของเขา11กันตับอะไรมั้งตับมหาชาตินึกออกแหละ อันนี้อยู่ตับมหาชาติเพื่อนๆนี่ใครยังไม่มี180 บาทนางเอ้ยไม่ใช่กันห้าชาลีจะ180 บาทฟอร์มกอนะมีลูกนะจ๊ะ180 บาท ป้าอ้อยก็มีไล่ตัวนะตับมหาชาติจะว้าไปเนาะ ต้นนี้คือเทพอมฤต เทพอมฤตใบจะซี่ขาวๆนะจ๊ะเพื่อนมีลูกขึ้นมาหนึ่งต้นมีนอ เทพอมฤตจะกัดใบซี่ข้าวกระดูกซี่ชมพูเลยจ้ะเพื่อนๆจ้าเทพอมฤตนี่เห็นปะมันมีเทพอมฤต เทพอมรินทร์นะมันมีหลายอย่างป้าอ้อยเคยเปรียบเทียบจะจำไม่ได้จำได้แค่นี้เทพอมฤตต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่160 บาทมีลูกแล้วเพื่อนๆ160เทพอมฤตนี่160 บาทนะจ๊ะเริ่มกัดซี่แล้วมีลูกแล้วนะหนึ่งต้น ต่อไป อันนี้เท้าอัศกรรมรามาซูน ที่เขาเรียกกันอัศกรรมรามาซูนอันนี้เลยเนี่ยบอนใบยาวแบบนี้นี่นะจ๊ะเป็นทรงบอนใบยาวนะ แล้วก็มีหู้ใต้ใบนะจ๊ะเพื่อนๆอัศกรรมรามาซูน นี่เพื่อนๆมีหู้ใต้ใบ นี่นะจ๊ะ แต่เป็นบอนที่ จ๊ะ จะ
ก็ถ้าเจ๊อยากได้อะโทรไป
รู้เรื่อง จะ อันนี้อัศกรรมลามาซูนต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่180 บาท ดูราก ต้นใหญ่ใส่แม่พันธุ์นะเพื่อนๆบอกแล้วใส่แม่พันธุ์นะจ๊ะอันนี้ชื่ออัศกรรมลามาซูนเป็นบอนที่เพิ่งจะจดชื่ออัศกรรม จดชื่อได้ 3-4 ปีแล้วมั้งเนาะลามาซูนไม่ใช่บอนเก้า10-20 ปีแล้วจ้ะ180 บาทแต่ทรงสวยคนเข้าก็ตามห้ากันเยอะ แต่ป้าอ้อยชอบเหงาคุณอู <laughs> อัศกรรมบอนสวยจ้ะเพื่อนๆบอนที่คนตามห้ากันอยู่ นี่ป้าอ้อยชอบแบบนี้แววมายุราเพื่อนๆยังไงก็สวยแววมายุราบอนด่างในตำนานบอนด่างบอนปลายบอนใบมันใหญ่จัดเพื่อนๆแล้วก็ยายไปพูกสัก เนาะ เดี๋ยวก่อนป้าอ้อยพูกให้ไหม ยายเขาพูกเพื่อนๆพูกนั่นแหละยอดอยู่ในพูกอยู่นั้นอันเดียวป้าอ้อยบอยพูกซ่องเปาะซ่องเปาะ เดี๋ยวก่อนนะจ๊ะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวป้าอ้อยพูกให้เนี่ย เขาเรียกว่า ไอ้นี่อะไรนะแววมยุรา บางทีการพูกต้นไม้นะพูกไม่ดีมันก็ไม่สวยนะจ๊ะเพื่อนๆอันนี้แววมายุราด่างแบบนี้นี่ให้ว่าจะไม่ได้เหี่ยวนะจ๊ะใบเขาด่างไงก็ไปผูกติดกันซะ นี่นะจ๊ะแววมายุราให้ดูนี่เห็นไหมแวว ด่างๆแบบนี้เลยนี่แบบนี้แบบนี้เลยแววมายุราต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่160 บาทไซส์แม่พันธุ์นะจ๊ะแววมายุรา ต่อไปต้นนี้คือสุรเส้นเพื่อนๆสุรเส้นนี่กัดใบแบบนี้เพื่อนๆต้องดูให้ดีนะมันจะคล้ายกันบอนพวกเนี้ย ไม่มันก็ซี่เหมือนอัศกรรมเห็นปะแต่ใบเขาไม่ยาวสะโพกเขาจะกว้างกว่ามีหู้ใต้ใบเหมือนกัน ซี่จะพิดกันนี่นะจ๊ะมันพิดกันนะจ๊ะอันนี้สุรเส้นสุรเส้นป้าอ้อยข้อที่170 บาทเพื่อนๆ170 บาท ต่อไปต้นนี้ คือหนุมานอาซ่าเพื่อนๆหนุมานอาซ่าอีกตัวหนึ่งก็คือบอนเก้านะจ๊ะเพื่อนๆจ้า หนุมานอาซ่าต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่150 บาท หนุมานอาซ่า อาซ่า150 บาท ซี่อาจจะไม่ค่อยสวยสะดุดตาแต่เขาคือบอนเก้าแล้วก็ห้ายากอยู่ไม่ค่อยมีนะจ๊ะ วันนี้มีหนุมานอาซ่ามีหนุมานคลองเมืองนะเพื่อนๆเนาะอ้าวเรามีหนุมานป้าอ้อยปล่อยลูกริงสักหนึ่งต้น นี่เอาไปให้เพื่อนๆชุ่มช่ำหัวใจ จะหมดละเด้อ้าวนี่มาเลี้ยงลอดอันนี้ลอดไหมนี่ให้ประจักษ์ อันนี้คือลูกลิงโอ้ย ไม่ยากตะแคงเพื่อนใบมันหน้ากระต้นมันใหญ่นี่คือลูกลิงที่ป้าอ้อยเคยลงคลิปช็อตนี่เนาะลูกลิง ลูกหนุมานกับยักษ์แต่ยักษ์ตนใดไม่รู้เนาะต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่200มันใส่แม่พันธุ์นะเพื่อนๆป้าอ้อยข้อที่270 บาทเพื่อนๆเอาไปทึ่งไปเปลี่ยนกระถางเอาเด้อ ไม่เปลี่ยนให้หรอก <laughs> อันนี้ลูกลิงป้าอ้อยจะเขียนลูกหนุมานก็คือลูกลิงนะจ๊ะ270 บาทเพื่อนๆไม่ได้รวมส่งนะ มีค่าส่งปกติ ลูกลิง100เอ้ย270 บาทจ้ะ พอต้นสูงใหญ่ต้องต่อหลังห้ามเอาความสวย ไม่ต้องห่วงสวยแน่นอน ต้นนี้ก็คือลักเอ่ยเพื่อนๆลักเอ่ยเป็นบอนฟอร์มเตี้ยแบบนี้เลย อันนี้มันจะมี มาต่อนะจ๊ะลักเอยอันนี้มีซ่องต้นในหนึ่งกระถางนะจ๊ะซ่องต้นในหนึ่งกระถางลักเอยจะเป็นบอนแบบเนี้ยบอนเตี้ยๆพุ่มๆแบบนี้นะจ๊ะลักเอยกระถางนี้ป้าอ้อยข้อที่180 บาทเพื่อนๆลักเอย ลักเอย180มีซ่องต้นในหนึ่งกระถางนะจ๊ะมันเป็นกออยู่เพื่อนๆจ้าแล้วก็มีต้นเล็กๆยิบๆขึ้นอีกเท่าใบเลี่ยนบาทยังมีขึ้นอีกนะจ๊ะนี่เห็นปะจ๊ะนี่เนาะลักเอย180 บาท ต่อไปอันนี้หนุมานคลองเมืองเพื่อนๆหนุมานคลองเมืองต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่150 บาทจ้ะ150 บาทหนุมานคลองเมือง ต้นนี้มีนามว่า เทวาสุวรรณเพื่อนๆต้นนี้อุ๊ยเดี๋ยวใบเรื่องดึงทิ้ง อันนี้มีนามว่าเทวาสุวรรณเพื่อนๆนี่เทวาสุวรรณ นี่นะจ๊ะนี่ป้ายด่างๆเป็นบอนด่างนี่ด่างป้ายแค่นี้ป้าอ้อยข้อที่150 บาทเพื่อนๆด่างน้อยข้อ150 150 บาทจากเทวาสุวรรณเพื่อนๆ ต้นนี้คือยักษ์การุณราช การุณราชมีลูกน้อยหนึ่งต้นเพื่อนๆการุณราชต้นนี้เห็นปะมีลูกน้อยจริงๆนะไม่ได้โกหก การุณราชต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่220 บาท การุณราชมีไร่น้ำมากเลย ใช่มาเนี่ย220นะจ๊ะมีซ่องต้นอันนี้นางมัตสุลี่เพื่อนๆนี่นางมัตสุลี่ มัตสุลี่ต้นนี้ป้าอ้อยข้อ มีลูกนะเป็นฟอร์มกอนะจ๊ะเพื่อนๆเนี่ยเห็นปะ ป้าอ้อยข้อที่180 บาทมัตสุลี่เพื่อนๆจ้าโอ้ยแสบตา เหงื่อเข้าตามันร้อน มัตสุลี่180นี่นะจ๊ะ มัตสุลี่นี่นะจ๊ะนี่นางมัตสุลี่180 บาท ต่อไป ต้นนี้คุ้นเมืองเพื่อนๆ คุ้นเมืองต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่150 บาท150 บาทต้นนี้ไม้มีหัวแหละต้นแก่แล้วนะจ๊ะ ต่อไป ชายชนเพื่อนๆชายชนใส่แม่พันธุ์ป้ายแดงขนาดนี้ดูลอดไม้ก็แดงขนาดนี้ชายชนต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่170 บาท ชายชน170นี่ สวยๆนี่นะจ๊ะชายชน170 บาท ต่อไปนางยักษ์วิชุดาเพื่อนๆยักษ์วิชุดาฟอร์มกอมีซ่องต้นในหนึ่งกระถางอันนี้ป้าอ้อยข้อที่180 บาท ยักษ์วิชุดา ใบเรื่องดึงออกจากยาไว้180 บาท ยักษ์วิชุดา นี่180 บาทซ่องต้นในหนึ่งกระถางนะจ๊ะสวยๆแบบนี้ และต้นสุดท้าย ต้นสุดท้ายก็คือ นายมั่นปืนยาวเดี๋ยวปล่อยข้อดึง ใบเรื่องออกก่อน นายมั่นปืนยาวกับชุมภูพานจ้ะ นี่ นายมั่นกับชมพูพานถูกต้อง อ้อยข้อที่200 บาทมีซ่องต้นในหนึ่งกระถางนายมั่นและชมพูพานอยู่คู่กันใส่แม่พันธุ์นะจ๊ะ200 บาทจ้ะนี่นะจ๊ะ เอาละจ๊ะวันนี้ป้าอ้อยก็มีเรื่องราวดีๆของบอนซี่ของการ ทำบอนซี่แบบผ้าชิ้นแล้วก็แบบปาดจอมว่าขึ้นมาอุ๊ย แบบไหนบอนซี่โตไวกว่ากันขึ้นดีกว่ากันนะจ๊ะเพื่อนๆก็ลองดู ตามที่ป้าอ้อยได้ทำให้เพื่อนๆดูเนาะ เพื่อนๆก็ลองทำตามกันดูได้นะจ๊ะเอาตามที่เพื่อนๆสะดวกสุดท้ายนี้ป้าอ้อยขอฝากเพื่อนใหม่ที่เพิ่งแวะเข้ามาช่วยฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าอ้อยนะจ๊ะขอบคุณเพื่อนเก่าขอบคุณกัลยาณมิตรที่น่ารักทุกคนวันนี้ป้าอ้อยขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีมีความสุขคิดอะไรส้มป้าทนานะจ๊ะวันนี้ป้าอ้อยขอจบคลิปเพียงแค่นี้สวัสดีจ้า